สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลินออฟฟิเชียลค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะคะของวันที่ยี่สิบเนีนบ่ะเฮ้ยเมื่อวันที่ยี่ <c oughs> สิบเนาะค่ะนี่เด้ปฏิทินแหมวันฟุธที่ยี่สิบพฤศจิกายุนนะคะตอนเนียนเขากับเดินทางแต่เมือคืนนี่แหละค่ะ เฮากำลังสีเดินทางไปที่เกาะลอยศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะพี่น้องขาแต่ว่าเขาเดินทางไปต่อไ,ไวค่ะเฮาเลยได้จอดนอนอยูปั่มน้ํามันค่ะพี่น้องปอตทนะคะเพราะว่าเมือ่อคืนนี้เดินทางมาจากบ้านนองอุงอิงนะคะบ้านนองคู่อเาเภอเมืองศรีสะเกษพน่ะพี่น้องผ่านก็ผ่ากันออกเดินทางเอ่อทุ่มกว่า,กวาเกือบสองทุ่มนะคะ ออกกอนอีหลาน้อยเดียวแล้วกับเพิ่นก็ออกน้ำกุนกันมากพอดีครับมาหอดอันปอตโตท่ออำเภอละหารไสไหม,ไมจังหวัดยังอ่ะอ,อ,ยอยู่บุรีรัมย์ค่ะพี่น้องอยู่ปอโตท่อละหารไสบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องคับอันโอ้ยผ้ากันเสื้อทานปั๊มน้ำมันวัดสันเพราะว่าพอตุ่นขับรถบบวัยนะคะมือคืนนีมาหอดนีหกทุ่มค่ะพี่นอ้อ,อ,ตตหนนองออกอะะอหกทุม่มนิดๆินะคะมาหอดนี ก็เลยพอปั่มน้ำมันเข้าจอดนอนเลยสนอกก็เลยผ้ากันจอดนอนค่ะพี่น้องจอดนอนจอดนอนแล้วก็อันผ้ากันตั้งนาฬิกานึ่งแหละว่าสิตื่นจะก่มงจะก่วงนะคะก็เลยผ้ากันตื่นหม้อลามนี่ขั้นมาตั้งนาฬิกาปุ๊บเดี๋ยวตื่นเลยค่ะพี่น้อง <c oughs> ขั้นในนอนนี่มันนอนแบบจริงจังนอนสลบสไลด์ดยค่ะม่นคือหนีอากาศหนาวนะคะมาหัวนีเป็นเย็นเยนอยู่ ตอนนี้กัยังเงย,ย็นอยู่ค่ะไข่เนี่ยอยู่ค่ะบ่ได้เปิดแอร์นะคะเมื่อคืนนี่เปิดอันหน้าตั้งมุงอันมุงลวดนอนเอานะคะพอดีเซานี่กะซิมาเว้านะคะประเด็นดาม่าอีกแล้วมงมากแต่ว่าถามว่า,วานองจินสนใจบอกมันก็เป็นฟีลแบบว่าใส่ใจรายกว่าใส่คำว่าสนใจ ใส่คข้าาใส่ใจดีกว่าค่ะพี่น้อง mm hmm. ก็คือเมื่บ้านนะคะน้องจินพ่อตนพ่อโน้นเนาะก็ได้ไปท้ายคลิปบ้านน้องอิงแล้วก็ถือว่าเราไปพักผ่อนแล้วก็ไปเยี่ยมยามถามข่าวบ้านน้องไปเที่ยวไปกินไปเลน่นทําน้องนี่แหละค่ะพี่นอ้องเขาไม่ได้คิดอีกอย่างไรนะคะก็คือเขาหัหากลูกสาวนั่นแหละค่ะรักทุกคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านเพงนะคะบ่ได้ว่าฉันหักผู้หนีฉันสร้างผู้นั่นนะคะบ่มีบ่มีนะคะ สำหรับเมจินพ่อตนพ่อดีคิดจังสันนะคะก็คือแล้วแต่บางโอกาสนะคะแต่ว่าเมือ่อวานนี้พอดีเข้าพักแล่มเดินทางก็เลยว่าอุ้ยเมือ่อวานนี้เข้าเลนบกไก่บ้านอีหลาก็เลยว่าข้าแสนเข้าไปพักบ้านอีหลาไปถ่ายคลิปไปกินไปเล่นไปแข้มปิงอยู่บานลูกสาวเนวาะเล่ซวนกันไปนะคะก็ถ่ายคลิปเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ในซีบกคลิปค่คะพี่น้องจังได้กะต้องขอขอพระคุณก่อนนะคะอันดับแรกขอขอบพระคุณทุกๆก,กําลังแรงใจเลยนะคะขอบคุณทุกกาลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์จากพอ่พอพ่อแม่เอฟซีบ้านหักหนองอุ้งอิงเลยนะคะเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอฟซีทั่วโลกเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องของน้องจินลำเพลินออฟฟิเชียลนะคะจังได้กะต้องขอบคุณสะกอนนะคะเรื่องอื่นเอาไว้ที่หลังนะคะต้องขอบคุณสะกอนค่ะพี่น้อง ก้อนสีเดินห้างมือนีนะคะไปเกาะลอยสีราชาชอนบุรีผู้นาฬิกาปุกสล,ลักยางยังนาฬิกาปลุกมือถือนาฬิกาบ่หมู่เมื่อกว่าแล้วผ <c oughs> ักนอกเสียงดังความละมันเพิ่นเสียงดังก็คือวันนี้จะมาพูด เรื่องคอมเมนต์ในคลิปของแม่จินนั่นเองค่ะก็คือกลัวกลัวสิกลัวสิเลยเอามาเวั่นี่ก็คือแม่จินอ่ะเขาไปอ่านทุกคอมเมนต์นะคะพยายามไปกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์ก็คือไปอ่านคือใส่ใจล่ะค่ะโอ๊ยง่ายซะเนาะเข้าใส่ใจเข้าให้ความสําคัญต่อคอมเมนต์ของบอพมเอฟซีได้รับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มากนะคะเข้าให้ความสําคัญนะคะเพราะว่าก็ กวัวเพิ่นสิเสียเวลาเสียสละเวลามาเบิงขีคีหายเห่าแล้กก็มาคอมเมนต์เห่านะคะมันเป็นเรื่องที่ดีและก็สําคัญมากๆนะคะสําหรับตัวน้องจินเองแต่ผู้อื่นน้องจินกับบอเดนฮว่ว่าเพิ่นคิดจังไงน,นะคะเพราะว่าเฮ้าก็อยากได้กําลังใจเนาะเฮาไปอ่านคอมเมนต์เฮาก็อยากได้กําลังใจดีๆพลังบวกนะคะเข้าเขาขไปอ่านมันก็จะมีไม่กี่คอมเมนต์ที่เป็นพลังลบๆนะคะ แลว่าถามว่าไม่จินเอามาใส่ใจบอสบใส่ใจดอกค่ะปล่อยผ่านอีหล่าอุ้งอิงแห่งถือมาหลายกว่านี่นะคะนองกันยังผ่านมาได้น้องอุ้งอิงนะคะยังผ่านมาได้เราเป็นยังแค่นี่ในจินสี่านไปว่าใดนะคะก็คือเขามาเมินนู่ใดซิบหฮคิปนั่งสีเขามาเมินยุบหมัดจิตแปดคิปนะคะช่องเก้าช่องเดิม พอวา,วานุเขาไปซ่องแล้วว่าเป็นอีหยังเป็นอีหยังไรบอกเป็นอย่างจัาแมาเมนหนงสี่เมนทนํานองว่าไม่ชอบชอบบมม่องหนูบูมักซองนี่แต่ว่ามักช่องอื่นเป็นฟิลแบบว่าดูก็เลยเอามาคิดงี้ว่าบูม,มักช่องหนูแร้วเขามา่เบิงรงแล้วกเขามา่อมเมเตมพน้อมมันหมายความว่าอยางได้หรอกขบอเมนว่าเมนคลิปเดียว ก็แสดงว่าเจ้าตรงเขามาเบิงบว 7, 8, ัวตำก็จีบแปดคลิปเราจะกหรอเขามาข้อมมนหนูเป็นฟีลว่าไม่ชอบช่องนี้เลยชอบช่องอื่นมากกว่าช่องที่เพื่อนสนิทกันช่องที่เพื่อนไปใส่าใส่น้ำกันเอาแล้วมูนูล่ะมูนูว่าสนิทกันปีหนูสนิทกับทุกคนในวงนะคะคุณพี่อย่ามาปั่นนะคะ หนูไปได้เบิดกับสุขคนในวงค่ะหนูบด้มีพักมีพวกหนูไม่ได้แบ่งพักแบ่งพวกนะคะและหนูก็หักหนองอุ้งอิงหนูหักขอบขัวหนองอุ้งอิงหนูรักทุกคนในองค์กรโอโจไม่นุทุกคนในองค์กรหนูให้ความเคารพหมดยิ่งหัวหน้าหนูหนูยิ่งให้เกียรตินะคะแล้วก็เพื่อนรวมงานหนูกับ่บเคยไปล่วงไปละเมิดสิทติดซีติเอียงของเพื่อนนะคะหนูก็อยูต่พ่อหนู กะมันกะเห่าไปอ่านหรอกมันบันทอนจิตใจไหมคะพี่น้องเข้าใจบอกมันมีไม่กี่คอมเมนต์หรอกประมาณสามถึงสี่คอมเมนต์ที่มเม้นลบลบไม่ดีมเม้นไม่ดีแต่ว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นคือดีเหลือห้าเปอร์เซ็นที่มเม้นไม่ดีมเม้นลบลบเม้นต์เฮาคิดมากมเม้นต์เฮาไปสร้างผู้นั้นมเม้นต์เฮาไปสร้างผู้นี โ้ว่าเป็นผลค่ะว่าเป็นผลนะคะบอกเลยไม่เป็นผลแล้วก็ลอยพันเนาะค่ะพี่หน่องหนูมีความมุ่งสู่ว่าหมู่บ้านหนูถ่ายคลิปหนูมีความสุขมาก,กว่าหนูมีความสุขหนูภูมิใจหนูทําได้หนูว่าคิดว่าหนูสิใดไลยคลิปปะนั่นนะคะหมู่บ้านเนี่ยก็ด้วยความที่เฮาเพลินเราเพลินด้วยทั้งเราเราเป็นฟีลแบบว่า,วา เมื่อวานเท่าว่ามีงาน mm hmm. เขาได้พักผ่อน mm hmm. ก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะได้าเขามีงาน mm hmm. เทาาไปไทยเทาก็ต้องคิดน้ำงานดิคือฉันต้องไปพักผ่อนละเพราะว่าเมื่อแรงฉันต้องเห็ุงานต่อแต่เมื่อวานนี่เมื่อวานหนี่ต๊ะเล้าละเมื่อวานหนี่นู้บ่ได้คิดอีหยังหลายคือไปเรื่อยๆตั้งแต่ไปหอดบานอีหลาเลยเจ็ดแปดโมงเช้า่ายไปเรื่อยๆเลยเลยเยเมื่อวานได้นอนตอนบ่ายได้นอนบ่หลาย แด้กะว่าเปยั้งเพราะว่าตกแรงมากเข้าไริเหตุงานเอากเดินทางโตเข้าห่วงใส่เขาก็นอนหันนะคะน๊คีจังสี่แล้วก็เราได้นอนเต็มที่แล้วเมือแรง้งเข้ากับต่องเหตุงานให้มันเต็มที่ือเกานะคะงานหลักเราก็คือเป็นหม้อลำนะคะเป็นศิลปินหม้อลำอันนี้ถ้าคีปก็คืองานเสริมแต่ว่าเข้ากับต้องเหตุควบคู่กันไปนะคะทาควบคู่กันไปเราจะปล่อยอันไหนอันนึงทิ้งไม่ได้นะคะมันคืออาชีพของเขา้า มันคืองานที่ห้ามหักแล้วมันก็คืออาวุธที่พ่อโจมอบให้เครื่องมือถ้ามาหากินของแต่ละคนที่พ่อโจได้มอบให้เข้าก็ต้องสามตอนนะคะกะแต่ละพี่น้องมันมันก็มีเมื่อกี้คอมเมนต์ดอกเนาะค่ะกะขอพ่อคุณขอพ่อคุณคอมเมนต์พ่อพ่อแม่เอฟซีที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่จิม ขอบคุณคอมเมนต์ที่ดีขอบคุณคอมเมนต์พลังบวกดีกว่านะคะอันอันบอดีก็ขอบคุณเพิ่นนําอยูดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นในเขามาเบิ่งนลิดไงเฮ้าอยู่แล้วเพิ่นมาคอมเมนต์ผมขอบคุณหลายๆด้อค่ะกะปล่อยพันค่ะพี่น้องสร้างมันเถอะมันบมเป็นยังดอกเมื่อตายดอกประชาคอมเมนต์ซื้อนะคะเมื่อแรกกระสูตต่อค่ะพี่น้องเมื่อแรกพอกันอยู่เกาะลอยซีราชาเด้อค่ะ ที่สาคัญเลยขาดประดน็นเนาะหมอว่านก็ต้องขอบคุณน,น้องอุ้งอิงขอบคุณไม่หน่อยขอบคุณพ่อเอกและทีมงานหลังบ้านของน้องอุ้งอิงนะคะแม่พั่วท,ท,ทุกทท่านนะคะที่ได้ต้อนรับเข้ายังดีนะคะต้อนรับเข้ายังดีบ่าว่าสิเป็นการกินการยูการน,นอนนะคะขอบไอ้แม่พั่วเพิ่นดูแลดีแห้งนะคะขอบพระคุณหลายๆได้จ้ะก็พ่อเอกก็ไม่หน่อยก็ดูแล เป็นอย่างดีเบาน่วงหัวมวนได้คุยกันเอียงหลายๆายอย่างนะคะเพิ่มพลังบวกให้กันนะคะปล่อยผ่านสิ่งที่ไม่ดีเราเก็บแต่สิ่งดีๆมาใช้ในชีวิตประจําวันของเรานะคะก็แล้วคิดบวกละคะพี่น,อน้องเนาะอ่ะน้องจิงก็สีเดินหางต้นแล้วด้วยค่ะบะนี้เดี๋ยวสิช่ายคลิปน้องอุ้งอิงให้เบื้องเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสน่าจะหาวันไปใหม่นะคะถ้าว่างๆหรือว่าเข้าไปเล่นไก่บ้านน้องอุ้งอิงนะคะเธอหนากสิคะโอกาสไปใหม่สิมีของติดใหม่ติดเมื่อไปเฮ็ดสู้กันกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ,ะเฮ็ดนันเฮ็ดนี่สู้กันกินแล้วค่ะ<ม>เอาเดี๋ยวพอกันคลิปนาค่ะพี่น้องคลิปนี้กะโ<ม><ม>บดี้มี่ยังไลยดอกค่ะพี่น้องลุงกินกะแค่ลุงกินกะแค่อยากเวาเนาะ เฮา,าเวเบาเน็กะเห็นเราไม่พูดก็เหมือนมาลังเกรเรามาข่มเรากะใหาเห้าเบาในจหน่อยน้องจินกะผมเป็นคนเก่งคนโตมากถ้ใส่ดอกคาน้องจินเป็นคนธรรมดาน้องจินเป็นคนนิสัยที่ไม่ชอบพูดเว้าในหน่อย,อยไม่ค่อยเบาลายแต่กระยให้น้องจินได้เว้าออไปยิงสี่ไหมค่ะแต่ว่าน้องจินกบพยายามเงียบมาตลอดค่ะน้องจินไม่ใช่คนเก่งนะคะน้องจินเป็นคนที่พยายาม ก็ฝากติดตามน้องจินลำเพิรนออฟฟิเชียลในเด้อคะ่ะผู้ใดเขามาเบ่งคลิปนี้แล้วก็บ่ท่านได้กดไลค์กดแชร์บ่ทัานได้กดติดตามกดกระดิ่งนะคะก็ฝากในเด้อจากช่องน้องจินลำเพิร์ออฟฟิเชียลนะคะเฮ็ดคลิปอหล่าอุ้งอิงให้เบิ่งต่อไปคะ่ะพี่น้องเมื่อว้านก็ขั้นบมมีอุ้งอิงนี่บมมีพระเอกแม่น้อยนี่ยอดวิวก็บ่บึ้นด้คะ่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องอิงเลยขออีกไม่น้อยน้ำนะคะที่ให้โอกาสไปไป่ายคลิปไปเล่นไปนอนอยู่บ้านนะคะขอบคุณหลายๆเลยคะ่ะเดี๋ยวพอก,กันคลิปนาค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบขอคุณหลายๆด้วยค่ะขอบขอคุณทุกกําลังใจเลยนะคะขอห้พ่กกะะอพ่อแม่เอฟซีน้องอิงสาวน้อยผพดบ้านแพงนะคะเอฟซี FC ทั่วโลกเลยนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเรง่อยๆกันสุขค้นเ้อค่ะได้ดพอกันคิดหนาคิมีสวัสดีจ้า